สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดใบตายอีกเล่มนะผม สำหรับมีดใบตายเล่มนี้ก็ น่าจะเป็นสำเนานะผมของ มีดยี่ห้อ ESEE หรือ ESEE นะผม มาในกล่องค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะผม กล่องสีขาวนะผม มีโลโก้หัวกะโหลกไขว้ ก็ดูสวยดู มีระดับนะผม ในกล่องเขาก็จะแยกซองแยกมีดมาต่างหากนะผม ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ซองกันก่อนนะผม ตัวที่ซองหรือฝักตัวนี้ก็ทำมาจากพลาสติกนะผม แต่ดูหนาดู แข็ง ดูเป็นพลาสติกที่มีคุณภาพนะผม ดูดีเลยทีเดียวนะผม ดูแข็งแรงดีนะผม แล้วก็เป็นคลิปหนีบนะผม แบบนี้นะผม คลิปก็สามารถย้ายข้างได้นะผม เพราะอาศัยสกรูยึด นะผม สามารถเปลี่ยนไปถ้าคนพกฝั่งซ้าย เดี๋ยวลองสวมใส่ดูครับผม ไม่ดังคลิกนะผม แต่ก็แน่นนะผม โอ้ดังคลิกอยู่ครับผม ดันเข้าไปยังไม่สุดเมื่อกี้นี้ ไม่มีทางหลุดนะผม ที่สำคัญแน่นมากครับ ก็โอเคครับผม มีเชือก ห้อยมาด้วยนะผม ทีนี้เราก็มาดูมีดกันนะผม ตัวมีดก็ชุ่มไปด้วยน้ำมันนะผม ที่เขาเคลือบไว้ ป้องกันสนิม ตัวใบมีดก็เป็นทรง drop point นะผม การเจียก็จะเป็นแบบ full flat grinding นะผม แล้วก็มี finger choil ตรงนี้ด้วยนะผม ทำให้เวลาลับคมก็ไม่ โดนด้ามโดน บริเวณอื่น และก็สามารถ ใช้นิ้วชี้ของเรา เวลาเรากดเราใช้งานละเอียดนะผม แล้วก็ มีตัวหนังสือบอกเป็น ESEE 3 นะผม เป็นรุ่นของเขา แล้วก็มีโลโก้ มีตัวหนังสือยี่ห้อแบรนด์ของเขา Ronan Adventure ข้ามมาฝั่งนี้ ก็จะมีเขียนคำว่าโรเวนนะผมโรเวน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นดีไซเนอร์หรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะผม แล้วก็เป็นหรือว่าเป็นชื่อเรียกต่างหากหรือเปล่าโรเวน ESEE 3 โรเวน อันนี้เป็น ESEE Knife USA นะผม ตัวสันก็มี jimping นะผมกันลื่นด้วย ตัวมีดค่อนข้างหนาเหมือนกันนะผม ถ้าสังเกตด้วยสายตาน่าจะ 5 มิลนะผมเดี๋ยวเราค่อยวัดขนาดอีกที ตัวด้ามเขาบอกว่าเป็น G10 นะผม ก็สวยงามดีครับผม เป็น layer ชั้นๆ เป็น contour นะผม ก็สวยงามดีครับผม ดำขาวครับผมตัวนี้ แต่ด้ามเขาก็มีหลายสีหลายแบบให้เลือกครับผม แต่ตัวนี้เป็นดำขาว แล้วก็มี หกเหลี่ยม 3 ตัวนะครับผม ยึดประกับไว้ด้านท้ายก็มีรูร้อยเชือกครับผมมีส้นมีดโผล่มานะผมไว้ทุบไว้อะไรได้นะผม ก็เหมือนกันนะผมฝั่งนี้ ดู กำได้ 4 นิ้วนะผม ด้ามถนัดมือมากเลยครับผม ตัวใบมีดก็ทำเป็น Stone Wash แล้วก็ชนิดเหล็กที่ทำใบมีดเขาระบุว่า ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น D2 นะผม แต่ก็จะจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผม เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะผม ความยาวโดยรวมนะผม 21 เซนติเมตรนะผม เฉพาะมีดก็ประมาณ 4 นิ้วครับผม จนถึงโคนนะผม แต่ถ้าเฉพาะคมก็อยู่ประมาณ 8 เซนได้ครับผมเพราะมันมี finger choil ตรงนี้ ตัวเฉพาะด้ามอย่างเดียวก็ 11 เซนนะผม นิดๆ แล้วก็ความกว้างสูงสุดก็อยู่ประมาณ 3.2 เซนติเมตรครับผม สันหนา 5 มิลลิเมตรเลยครับผม สันค่อนข้างหนาเลยทีเดียว น่าจะแข็งแรงมากครับผม มีตัวนี้ ESEE 3 นะผม มันจะมี ESEE 4 ESEE 5 ESEE 6 น่าจะมีนะผมว่า แต่นี่เป็น ESEE 3 นะผม ต่อไปลองทดสอบความคมดูนะผม คมกริบแล้วผม นี่ผม คมใช้ได้แล้วผม นี่ผม คมกริบใช้ได้เลยครับผมตัดกระดาษบาง สบายสบาย สรุปนะครับผมมีดสำเนาของ ESEE โมเดล 3 ตัวนี้นะผม ก็เป็นมีดที่สวยมากจริงๆครับผมของจริงสวยมากจริงครับผม ทั้งด้ามจับทั้งตัวมีด ทั้งรายงานผลิตค่อนข้างดีนะผมถึงแม้จะเป็นสำเนานะผม มีดก็ดูแข็งแรงครับผมสันหนามากเลยผม5มิลลิเมตรกับมีดขนาด ใบมีดความยาว 4 นิ้วนะผม หรือ 10 เซน ก็ มีดตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมีด แคมป์นะผมว่า camping knife ครับผม ก็คือ เหมาะพกออกไปตั้งแคมป์ตั้งอะไรครับผมเตรียมอาหาร ก่อฟืนก่อไฟอย่างว่านะผม ก็ หรือแม้จะเป็น EDC Everyday Carry ก็น่าจะได้ผมแต่ว่าอาจจะหนักไปหน่อยแล้วก็ ยาวไปนิดหน่อยนะผมแต่ก็พกได้ครับประจำวันนะผม สำหรับมีดเล่มนี้ผมได้มาในราคา 600 กว่าบาทนะผม ก็ ถือว่า คุ้มค่านะผมเพราะมันสวยงามดีนะผม ก็เห็นบางร้านเขาขายเป็นพันหลักพันขึ้นนะผม แต่นี่ก็ 600 กว่าบาทก็ถือว่าโอเคนะผม สวยงามกำถนัดมือน่าใช้มากครับผม เห็นของสำเนาแล้วก็อยากเห็นของจริงของจริงน่าจะสวยกว่านี้นะผม <laughs> ผมว่า แค่สำเนาเองก็ยังดูดีเลยผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ